คันนี้บอกเลยของดีจริงครับ Mitsubishi Triton 2.4 MIVEC GLS 4 Win กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ขับ 4 ลุยได้ทุกเส้นทางทั้งในเมืองและนอกเมือง คันนี้เป็นรถเจ้าของใช้งานมือเดียวป้ายแดง ตัวรถเป็นปี 2014 ครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมาก ปัจจุบันเลขไมล์คันนี้ก็เป็นเลขไมล์แท้วิ่งไปประมาณ 150,000 กว่ากิโลเมตรครับ รถตัวถังสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล MIVEC 2.4 เทอร์โบแรงจัด 181 แรงม้า แต่ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องยนต์เงียบขับนิ่มดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใช้งานได้สมบูรณ์ ปรับได้ทั้ง 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น 2H 4H หรือว่า 4L ก็พร้อมลุยไม่ว่าจะลุยดิน ลุยน้ำ หรือว่าขึ้นเขาเอาอยู่สบายๆครับ รายละเอียดภายนอกถือว่ารถสีสันสวยงามรอบคัน บันไดข้าง 2 ฝั่งอยู่ครบ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวปรับพับได้ด้วยระบบไฟฟ้า กล้องมองขณะถอยหลังเป็นของเดิมจากโรงงาน โคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และโคมไฟทุกดวงอยู่ในสภาพสวยใสไม่แตกลายงา รถคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักพื้นปูกระบะสวย ตัวกระบะไม่มีผุมุมตะเข็บสภาพเดิมๆ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำดูสวยหรูนั่งสบาย ซึ่งเบาะคนขับจะได้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า โดยรวมรถคันนี้ภายในยังอยู่ในสภาพที่สวยสะอาดไม่ช้ำไม่โทรมครับ คอนโซลสวยอุปกรณ์ไม่มีชำรุดหรือว่าแตกหัก ระบบแอร์แบบดิจิตอลแยกปรับอุณหภูมิซ้ายและขวา พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมกับระบบ push start ที่ใช้งานง่ายสะดวกสบาย เครื่องเสียงเป็นจอ LCD ของเดิมจากโรงงานเชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังไว้เรียบร้อยแล้ว ระบบไฟฟ้าอื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกตำแหน่งครับ ใครมองหารถกระบะขับ 4 ที่แรงประหยัดสภาพสวยขอแนะนำคันนี้ครับสำหรับราคาขายผมขออนุญาตตั้งราคาเอาไว้ที่ 399,000 บาท ใครที่สนใจติดต่อนัดดูรถได้ทุกวัน พิกัดของร้านเราอยู่ในซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพครับ สามารถทักแชทและสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ตามช่องทางติดต่อที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ด้านล่างครับ